ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมของ Minecraft ชิลอในตอนที่ สิบสี่ กันแล้วนะ คลิปนี้จะมาทำอะไร คลิปนี้ก็จะมาทำฟาร์มเอ่อ bamboo อัตโนมัตินะ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมต้องการแล้ว เพราะแบบผมใช้งานมันอย่างเดียวเลย ก่อนที่จะดูคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ ตอนนี้ก็ถึงเอ่อสองร้อยสามสิบ ผู้ติดตามแล้วนะ โอ้โห แบบเมื่อกี้แบบมันพุ่งปี๊ดเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ ต่อไปก็ สองร้อยสี่สิบ นะ ก็ไปรับชมคลิปกันเลย โอเค ผมว่า นอนกันดีกว่าเนาะ ฝนมันชอบตกอ่ะ ฟาร์ม bamboo นะ มันก็ต้องใช้ bamboo นั่นแหละ <laughs> ฟาร์ม bamboo ก็ต้องใช้ bamboo ดิ โอเค ซึ่งผมจะสา สาอะไรอ่ะ ผมจะสร้าง เออ ผมจะสร้างแถวๆบ้านเนี่ยแหละ bamboo ผมเหลือน้อยแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดแผงเอง ใช้อย่างเดียวนะ จริงๆมีเป็นสิบยี่สิบแผงเลยนะโอเคเราหยิบมาสักแผงนึงก่อนแล้วกัน bamboo ก็จะเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะ คล้ายๆฟาร์ม ไม่ มันไม่คล้ายฟาร์มเนี่ย เข้าใจปะไม่คล้าย ไม่คล้ายฟาร์มอ้อย ฟาร์มอ้อยมันไม่อัตโนมัติอ่ะ อันนี้ผมทำ มันเป็น อ่า ฟาร์มอ้อยที่ต้องใช้ผงกระดูกนะ แต่มันจะเร็วมาก โอเค ผมจะสร้างบริเวณไหนดี บริเวณนี้ไหมเอาเป็นว่าผมจะสร้างบริเวณนี้นะ ก็ผมจะใช้ เป็นบล็อกคอนกรีตแล้วกัน บล็อกคอนกรีตมันสวยจริงอะผมหยุดใช้มันไม่ได้ แต่มัน หายากมาหน่อย โอเค ไม่ได้หายากดิ ของมันแพง ของมันแพง ใช่ ต้องบอกว่าของมันแพงดีกว่า ผมจะเว้นสองบล็อกแล้วกัน หนึ่ง สอง นี้หนึ่ง สองนะ ปุ๊บก็หนึ่ง สอง นะ ประมาณนี้ มันจะได้มี มันจะได้แบบไม่แคบเกินอะอะไรประมาณนี้ พอไหม ไม่อะไรเล็กไปอะประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมจะทำอีกด้านหนึ่งด้วย แบบฟาร์มอ้อยด้านนี้กับ เอ้ย ฟาร์มไผ่ดิ ฟาร์มไผ่ ฟาร์มไผ่ด้านนี้กับฟาร์มไผ่ด้านนี้ แบบตรงเนี้ย ตรงนี้เลยเนี่ย ได้นะ เออ ผมว่าได้นะ ก็มันต้องห่างเท่าไหร่ อันนี้จะ เราก็ลองคำนวณเอา อันนี้ก็จะเป็นบล็อกดิน อ่า บล็อกดิน ช่องบล็อกดิน มันก็จะเป็นช่องกระจก ได้ปะ เปิบ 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 ยิงอย่างนั้น อยากได้เป็นสองช่องอะตรงนี้ ผมขยับอย่างนี้ได้ปะ ได้แหละ โอเค เนี่ย ประมาณนี้ดีกว่า แล้วก็ตรงนี้เราจะวางเป็น ผมทำขึ้นสูงอีกบล็อกหนึ่งดีกว่า เอา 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 วางผิด เปิบ โอเค แล้วก็เอาดิน piston แล้วก็ observer ดิน ดินนี้อยากได้ดินเขียว เอมิโย ดิน piston observer observer เหลือปะโอ้สิบอันนั่นนะ ของผมมันด้านเท่าไหร่ หนึ่ง สอง อ่ะ ปัก ไอ้ปักอะไรหรอก ผมทำการขุดตรงนี้ก่อนนะ อ่า ผมจะขุดตรงนี้ลงมาหนึ่งช่อง ก็แล้วผมจะวางดินตรงนี้แทน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อุ๊ย ได้ละสิบพอดีเลยเหรอ บังเอิญเกิน ก็ piston ยี่สิบนะ เพราะผมทำสองฝั่ง ยี่สิบ ปูแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค piston ยี่สิบ แล้วก็ observer ต้องยี่สิบเหมือนกัน แล้วก็ผมก็จะทำการวางเป็นอย่างนี้นะ เอา piston มาวาง เปิบ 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 แบบนี้ ก็เปิบ เปิบ เปิบ สองฝั่งเลยนะ ก็ไม่ใช่สองฝั่งดิ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมทำนะ ว่าท่านผู้ชมทำกี่ฝั่ง ผมก็ทำประมาณนี้ ผมก็จะทำการต่อข้างหลัง piston นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้วางเป็นบล็อกคอนกรีตนะ ไม่ใช่ดิ วางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นั่นแหละ ต่อเข้ามาข้างหลัง piston ตรงนี้ก็ เดี๋ยวค่อยปูแล้วกัน เปิดอะไรวะนี้ แล้วก็ให้วางเป็น observer ให้มันหันด้านนี้นะ แบบนี้เลย ไอจุดแดงๆอยู่ข้างหลังนะ แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ นี่ โอเค อะไรวะนี้ อ่า โอเค เปิดเปิดวันนี้ แล้วก็ต่อกำแพงขึ้นมาเลยก็ได้ กำแพงผมก็จะสูงกว่าอันนี้แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ดีกว่า ผมจะใช้ หลังคาด้วยบล็อกอื่นดีกว่า ประมาณนี้นะ อ่า ความจริงก็เสร็จแล้วนะฟาร์ม <laughs> ฟาร์มมันง่ายมากเลยนะ แต่ผมจะทำวงจรอะไรที่ค่อนข้างเยอะกว่าปกตินะ ก็รอดูเลย รอดูเลย ผมจะทำอะไร โอเค จัดของก่อน เอ่อ แปะ แปะอันนี้แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ข้างบนมันกระจกนะ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลย แบบ คล้ายๆแบบอะไรวะ โรงเพาะปลูกอะ ผมลืมว่ามันต้องเรียกว่าอะไร แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องการ hopper กับหีบนะ เอ่อ ผมจะวางอะไรแบบนี้กันแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นหีบของผม หีบผมจะไว้ซ้ายขวาเลยแล้วกัน ขี้เกียจเอามารวมกันนะ เราต้องการสิ่งที่เรียกว่าหีบ เปิดเปิด มีหก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ โอเค hopper แล้วก็ เอ่อ ไม้ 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 เนี่ยไม้ผมเริ่มเกลี้ยงแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล แล้วก็เปิบ เอามาเลยหกอัน แล้วก็เปิบ เปิบ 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 ไม่ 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 โอเค ผมจะขุดลงทำไมล่ะ ก็นี่ นี่ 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 อะไรแล้วทำนะแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะวางเป็นกระจก ปึ๊บ ก็ต้องการกระจกแผ่นนะ กับผมจะใช้เป็นกระจกแผ่น อ่า แป๊บนึงนะ เอานี่ก่อน เปิบ bone meal โอเค คราฟสีออกมานะ กระจกอยู่นี่ ก็ เปิบ อ่า ลักษณะแบบนี้ ผมว่า เยอะเกินเอามาก่อน สามสองพอ อันนี้ ข้างบนเนี่ยผมจะใช้เป็นสีขาว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลมกลืนกับ ไอ้นี่เกินไปนะ กระจกที่จะอยู่ ไว้กั้น ไผ่นี่นะ แล้วก็วางปิดมาเลย โอเค แล้วก็ ตรงนี้เปิดข้างล่างผมยังไม่ปิดนะ เพราะผมยังต้องวางไผ่ วางเลยไหม วางเลยแล้วกันเนาะ ก็วางไปเลย เปิด แล้วก็นี่ นี่ นี่ เอ้ยผมวางหีบตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า อ่า เพราะว่ามันวางไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่าทำไม <laughs> คนในวงจรก็น่าจะรู้อยู่ ก็ วางไปอย่างนี้กันแล้วกันเนาะ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้อยู่ เนี่ย เดี๋ยวนี้ได้อยู่ หรือยังไงดี อย่างนี้แหละ เออ อย่างนี้แหละ ไม่ต้องคิดมาก ก็วางไปเลย เปิบ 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 โอเค ก็ ออกมาก่อน โอเค อันนี้ ปึ๋ง ปึ๋ง ก็จะได้อะไรประมาณนี้ มาโตไวอยู่นะเนี่ย แล้วตรงนี้ผมวางยังเนี่ย อ๋อ วางแล้ว มันห่างกันนะ โอเค เนี่ยตามจริงอันเนี้ยก็จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะทำวงจรข้างล่างต่อ มันจะเป็น Minecraft with Hopper นะ วิ่ง วิ่งไปวิ่งมานะ ก็ นะครับ with Hopper ก็ใช้รางรถไฟนะ อ่า แล้วก็ส่วนกิ่งไม้ เอ่อ นี่เก็บไป นี่เก็บ อ่า อะไรจะไม่จำเป็นก็เก็บไปก่อน กระจก ก็เอาทองมา เล็กน้อย ผมจะทำรางเร็วนะ มันต้องใช้อะไรมากนะรางเร็ว ทอง redstone กิ่งไม้ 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 เปิบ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  มันหกก็แล้วกัน มาไหนนะครับไง โอเค อ๋อ ทองข้างๆ กิ่งไม้หนึ่งเอง ใช้หก หกก็พอแล้ว แล้วก็จะ craft เป็นนี่ต่อ คันโยกด้วย มาหนึ่งเลย อ่ะ สิบอันเลย แล้วก็เหล็ก เหล็กหน่อย เหล็กอยู่หีบไหนวะ เหล็กที่มันเยอะๆ อ่า เปิ๊บ ก็ทำอันนี้มาสอง อันนี้ก็สอง เปิ๊บ โอเค อะไรแบบนี้ ตามจริงผมยังต้องการหีบอยู่อีกนะ งั้นผมอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ก็จะขุดลงไปข้างล่าง มา ตรงนี้ก็จะเป็น Minecraft Wind Hopper วิ่งนะ ปึ๊บ แต่วันนี้เอารางมา ตรงมุมเนี้ยผมจะใส่เป็น รางเร็ว แล้วก็ผมขุดลงไปอีกหนึ่งอัน เอ้ยหนึ่ง ช่องละเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็ขุดอ้อมอันนี้ก่อน ต้องการนี่ แล้วก็หีบอีกสี่ โอ้ใช้ทรัพยากรเยอะอยู่นะ แล้วก็นี่นี่ เอาใหม่ เออนี่นี่กับนี่นี่แล้วกัน ให้มันมันไม่ตรงกันอ่ะ เพราะเดี๋ยวถ้าตรงกันเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามนะ เออ <laughs> แล้วก็วางนี่ วางนี่ ลักษณะแบบนี้เลย อันนี้อุด อันนี้ไหมครับเร็ว แล้วก็ คันโยก แปะ แล้วก็ คันโยก แปะ ผมจะแปะจากข้างล่าง แล้วก็คันโยก แล้วก็แปะเหมือนเดิม เปิบ เปิบ แล้วก็ใส่รางให้มันครบ ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็จะทำให้มันวิ่ง โดยการวางตรงนี้ แล้วก็สไลด์ไปเลย ก็จะวิ่งไปวิ่งมาละ สาม อ่า ขุดไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้จะวางเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อ่า รางเร็ว อย่างนี้นะ เปิบ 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 แล้วก็เปิบ เปิบ วางรางปกติไป ลงมา ตัดคันโยก แล้วก็วางรางให้ครบ แล้วก็ Minecraft with Hopper ก็ใส่ให้มันวิ่ง โอเค ก็วงจร เสร็จแล้วมั้ง ก็ไม่ได้ดูดนี่อ่ะดูดดินด้วยว่ะอ่ะดูดดินแล้วมันไม่ยอมส่งเข้าหีบอ่ะ อ่า มีเหลืองแล้วกันหนึ่งนะ แน่มันไม่ส่งเข้าหีบอ่ะ เอาเอาเอาเล่นตัวไม่ทำงานแล้วเหรอ เนี่ย holy shit แป๊บนะ มันเป็นที่อะไรอ่ะแป๊บนึงนะ ผมขอแก้แป๊บนึง อ๋อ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 ผมรู้แล้ว ไอ้คันโยกตรงนี้นะ ผมแนะนำให้ย้ายที่ก่อน อ่า เก็บของนี้ก่อนนะ เนี่ยไอ้คันโยกที่รางเร็วอ่ะ มันไปล็อก redstone มันส่ง เอ้ย ริเวอร์อ่ะ ไอ้คันโยกมันส่งเข้ามาในบล็อกนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มันก็ส่งต่อให้ hopper กับ hopper นี้ เวลากระแสไฟเข้า hopper ใช่ป่ะ hopper มันจะไม่ทำงาน ก็เลยทำมันมันเลยทำการไม่ดูด ผมก็จะทำการเป็นอย่างนี้แล้วกัน ผมก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ เอ่อ รางรางก็จะวางเป็นเหมือนเดิม แต่ผมจะย้ายรางเร็วมาไว้ตรงนี้แทน ประมาณนี้ แค่ย้ายรางเร็วเฉยๆนะ อะไรประมาณนี้ อ่า ตรงนี้เสร็จแล้วมันก็กลับมาอุดแบบเดิมก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นกระจก แปะเป็นแบบนี้นะ เพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แปะไปก่อน เพราะผมผมจะลองตกแต่ง โอเค เปิบก็ นี่นะ โอเคครับ ฟาร์มไผ่แบบครบวงจรก็อะไรประมาณนี้นะ ก็มาดูผลผลิตแล้วกัน ไม่รู้จะมีอะไร ก็มีประมาณนี้ กระตึกกระตึงหนึ่ง เพราะก็เพิ่งสร้าง โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ ก็มุ่งสู่ สองร้อยสี่สิบ ผู้ติดตามนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าอยากให้สร้างฟาร์มอะไร หรืออยากพูดคุยอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ก็ถ้ามีโอกาสนะ เดี๋ยวผมก็จะสร้าง Discord ให้แล้วกัน เป็นการพูดคุยแบบง่ายๆ สะดวกสบายนะ ก็บายครับผม